รางวัลชนะเลิศได้แก่ทีมธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย
ยอดยอดเหรียญหน่อยดูเหรียญหน่อยดูเหรียญหน่อย
ถามว่าสิ่งที่เราควรทำคืออะไร
สวยครับสวย
นี่ครับเอาไปไว้ทำ portfolio สมัครเข้าเรียน
เขาเรียนที่ไหน ฮอกวอตส์
ในระดับอุดมศึกษา
เอา
ผมจะขอตา
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่ครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เร็วแล้วกูแก่แล้ว
ดีแล้วพี่ปีหน้ายังมีอยู่พี่
จะรู้ที่ได้ฟาวแท็กกูคือกูเล็งไว้หลายรอบแล้วนะมันชอบหมุนแบบมันมาอย่างนี้ไงกูขอลองสักดอกวะ
ไม่ระหว่างเนี้ยกรรมการที่เป่าเห็นชัดเพราะ มันเอาลงสายอยู่ว่าผมให้แล้ว
อ่ะชูหน่อยชูหน่อยถ่ายวิดีโออยู่ สุดยอดสุดยอดได้ถ้วยได้ถ้วยไหนขอดูขอดูขอดู
ที่สองเอาครับที่สอง
ที่สองเอาแล้วนะครับโอเค
อ๋อนี่ชิงเกอร์เบอร์ครับ ป๊อกครับโอ้หนักใช่ไหม
เดี๋ยวเสร็จพิธีมอบเหรียญรางวัลและถ้วยรางวัลแล้วรบกวนนักกีฬาเข้าแถวให้เรียบร้อยเพื่อรับฟัง
ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอวาทจากประธาน
เป็นไงครับเป็นไงครับ
นะคะ
เจ็บ
เจ็บครับ
เจ็บอ่ะ
โคตรอยากวิ่งอ่ะ
ก็อยากวิ่ง
ครับ คณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขัน